ตำรวจวุ่นจัดอะตอนเนี้ย
เอ้ยเขาคุยเขาคุยเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ว่า
ครับ
ไม่รู้อะน่าเสร็จแล้วมั้ง
ใช่
ไหวครับ
นี่เคย นี่เคยชี้
รับจ้างอุ้มครับมาขายประกัน
อืมได้ขายประกัน
นี่เคยถามว่านี่เคยชี้ตำแหน่งเคียวโฮเหรอหรือชี้ตำแหน่งของคาปี้เหรอ
ไม่มี
เออ ไม่มี
เรื่องอ่ะมันก็เกิดมาจากคุณอ่ะผมก็ ก็ต้องแบบว่าใส่คุณเต็มที่อยู่แล้วผมไปคุย
อาตี
ไปครับสวยๆ
เป็นทรงเป็นสายให้ผมมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ไม่รู้ว่าคุณน่ะไปทำให้แบบว่าแก๊งคุณคิดอย่างนั้นได้ยังไง
ไปบ้าง
ฮัลโหลค่ะ
ผมมาขายไปนี่ครับ
ผม ผมเพิ่งรู้ผมก็ปวดหัวเหมือนกันที่ผมได้ยินเมื่อกี้
ตลาดเหรอคะ
ไอ้ที่มันเป็นประเด็นของแก๊งคุณอ่ะ
โอ้โหไม่สนใจสักบาท
ค่ะ
ผมปวดหัวว่ะ
โอ เค โอ้ยไม่ได้
เรา เราไม่ได้อยู่ในสายตาไง
อืมค่ะค่ะ อยู่ค่ะอยู่
ฮัลโหลครับเรียบร้อย
ค่ะ
ได้
แล้วนะหนึ่งศพครับผม
หนึ่งศพมาสลับศพกับมี่ได้ไหมมี่อุ้มบ๊อบมาที่เลเบ
ว่าไงคะ
บริษัทรับจ้างอุ้มครับ
ลครับ
สลับ
บริษัทรับจ้างอุ้มเหรอ
สลับเลเบลเหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเดี๋ยว
ใช่ครับ
ได้
โทรบอกให้ครับได้ครับได้ครับ
อืมเทียนจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างคะ
โอเคครับ
ครับผม
อะไรครับ
จะเอาเงินที่ไหนไปจ้างคะเนี่ย
เอ่อ ดูดูสี่หมื่นเลยครับไม่แพงไม่แพงสี่หมื่นเอง
เซิร์ฟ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 อ่าเจ้าของงานเขาบอกว่าอยากให้เซิร์ฟไปสลับศพกับเขาหน่อย
โอ้พี่ไอ อ้าวว่าไงพี่ไอ
สลับศพที่เลเบลไปสลับศพที่เลเบลกับเขาหน่อยขยายอุ้มอีกคนนึงมากกว่าอ่าอ่าอ่าเลเบลนะ
อะไรนะ ได้ ได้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  ได้ได้ได้
เลเบลกับมิมี่นะ
อ่า
มิมี่นะ
อ่า
เออ
อ่า
ไม่ใช่สองศูนย์แล้วเหรอเย็ดเจ้
งานแล้วไม่สำเร็จไม่รับตังค์ครับ
โหจัง
โหสุดยอดเลย
แต่รับคุณครับผม
ใช่ครับ
<laughs> หมายถึงว่า รับอะไรคะ
อ่าขนมจีบซาลาเปาครับ
อ่า เป็นอย่างนั้นได้ค่ะ <laughs>
วันนี้เห็นมีเรื่องนี่ ฮะ
ใช่แต่ว่าเทียนเทียน
กันน้องหลินด้วยนี่
ใช่ค่ะเทียนเทียนแค่หยิบรถเขาผิดไปนั่นแหละ
แค่เนี้ย
แต่ว่า ใช่แล้ว <laughs> โอ้ก็เทียนหยิบรถเขาผิดไป
หนูไปคุยกับเขาแล้วหนูไปชี้หน้าเขาอ่ะทำอย่างเงี้ย
วิชี้หน้าบ้างได้ไหม
เขาก็เลย เขาก็เลยไม่พอใจหนูเขาก็เลยรุมกระทืบหนู
โอ้โหน่าสงสารนั่นดูปากเบี้ยวเลย
แล้วเขาก็ปล้น หนูไปหมดเลย
โอ้โห ฝันหล่อเลยดู
น้องเทียนโดนตีเลยอะตี
โอ้โหไหนดูสิครับดูสิตรงไหนบ้าง
อืม
อุ้ย โอ้โหขอตัวไปเล่นกับแจ็คนุ่นโอ้ย
ทำไมเสียงอาติไกลจังอะคุยอยู่หน้าบ้านเหรอคะโทษที
โอ้โห
โอ้โห
อย่าหมิ่นได้ไหม
ไม่อยาก ก็มันเฮ้ยไงต้องอยู่รักษาระยะผ่านไงระยะห่างไง
แซวเล่น แซวเล่น อืม อ๋อช่วงนี้โควิดเหรอคะ
โอ้โห
Social Distancing ใช่ไหม
อยากโคโยตี้มากกว่าครับ
อ้าวมาดิเปิดเพลงดิ <laughs>
แจ็คเคลียร์ดีแจ็ค นี่ครับ โอ้ยไม่ได้
ค่ะ
เปล่าครับไม่มีอะไร
แล้วคุณแจ็คคุยกับน้องเทียนเรียบร้อยยังอะ
อยากคุยกับคุณมากกว่าครับตอนนี้
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอาตีดูดิ เดี๋ยวเป็นเรื่อง
อะไรพูดพูดจริงครับพูดจริง
เอาอะไรไหนคุณคุยกับน้องเทียนอยู่นะ
ก็ผมอยากคุยกับคุณแทนอะได้ไหม
เฮ้ย
โหดเกิน
เชื่อหาตบมือให้เลย
ฮัลโหลค่ะ
ได้ไหม
ไหนคะ
หนึ่งครับ
นี่คุณจะเอาทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหรอคะ
ได้ไหมฮะ
มันมันต้องหิวขนาดไหนคะ
ได้ไหมฮะสวัสดี
ตรอตรอตรอ
อ่ะมันต้องหิวขนาดไหนอะ
ได้ไหมฮะ
ไอ้หูไปตึงเหรอ
ผมปลื้มเขามากเลยตั้งแต่แบบ
กล้าขอก็กล้าให้ค่ะ
เฮ้ยใจเย็น คุณจะมาปลื้มเทียนได้ไงเราไม่เคยไอ้นี่กันไม่ใช่เหรอ
ผมได้ยินเสียงคุณผมก็ปลื้มแล้ว
อ้าวคุณได้ยินได้ไงอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอา
ผม
เอา
ผมหิวว่าหูผมมันดีไปหน่อยเมื่อคืนอ่ะ
อืมอย่าบอกนะไปได้ยินตอนที่จุกแทงเทียนอ่ะ
เล่นเล่นกีตาร์
ไม่ใช่ครับ
หนูไปขอโทษเขา
ผมได้ยินตอนคนพูดปกตินั่นแหละ
อืม
ลุงหินมา
เฮ้ยลุงหิน
พี่เขาอยากคุยกับพี่อ่ะเดี๋ยวให้เขาคุยกับพี่นะ
เฮ้ยใจเย็น
ได้ครับ ผมยินดี
ใจเย็นคุณ
ไม่
เขาคุยทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เข้าใจถึง
โอ้
ก็ดีเลยงั้นก็หมู่ไป
โอ้โห
หมายถึงว่า
งั้นผู้ชายของพี่หนูก็ขอด้วยนะ
หมายถึงว่า
เอาเลยครับ ไปเลยครับ
แชทหมู่โทษทีโทษทีแชทแชทกลุ่มแชทกลุ่มผิดเทียนพูดผิดค่ะบางทีลิ้นมันก็สับสนใช่คุณก็เกินน้องเทียนอยู่นี่เลยนะเนี่ย
อาตีลุงหินเรียก
ลุงหิน
ลุงหินมันถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยจนหอยติดหิน
เฮ้ย
คิดถึงจังเลย
เอ้ยคิดถึงจังเลยใครคิดถึงลือวะกูถามจริง
ทำไมอะแกคิดถึง
ก็นี่ไงแต่
แล้วมาพูดใกล้ดิ
ขวาสักทรงองค์นารายณ์ไง
คิดถึงอาติจังเลย
น้ำหอมตาอะไรเนี่ยฮะตารสดีไหมน้ำหอมเนี่ยมันเค็มยังอ่ะ
ลุงเหรอแขนซ้ายอ่ะแขนซ้าย
อาติหรือเปล่าไอ้น้ำหอมรสเนี้ย
มันใช้เต่าเหยียบโลกมีอะไรป่ะ
ลุง
ตีขอเนื้อหน่อยดิ
เป็นไงมาไง
หมดแล้วเนื้อ
ไปมามา
เลขอะไร
ขอปิ่นโตก็ได้
เลขอะไร
พระอาทิตย์
สองห้าสาม
นี่เอาเนื้อ
มาพระอาทิตย์มันจะขึ้นแล้ว
ด้วยกันดิปะ
เออ
อาตีขอหน่อยปิ่นโตมีเป่า
คุณหูดับ
ขอบคุณค่ะ
นะเปล่าไม่ได้พูด
นี่ลุงหินที่บอกอ่ะ
เฮ้ย
เอาจริงนะเนี่ยเราบอกก่อน
เฮ้ยแจ็คสองหนึ่ง
พุ่งไม้เหรอลุง
สองหนึ่งหนึ่งโอ้ย
มีหมีนะ
เฮ้ยอย่าอย่าครับ
ลุงหินสวัสดีค่ะ
ว่าไง
มึงรู้จักพ่อบ้านไหม
คิดถึงลุงจังเลย
หาไปแจ็ค
กี้เนี่ย
ไม่รู้จัก
กูเจอพ่อบ้านมันบอกมันชื่อพ่อบ้านมันบอกเป็นพ่อบ้านพ่อบ้านห้าอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็เปิดกูเฉยเลย
ใช่เหรอเฮ้ยตอนลุงหินเลยเหรอ
เออ
เอาแม่งเลยไหมล่ะ
กูวิ่งตามมันไม่ทันอ่ะมันขี่รถหนีไป
เพราะว่าลุงเมาอ่ะลุงหิน
แม่งเปิดหน้ากูเฉยเลยไอ้เวน
ลุงหินกับลุงหินกระเป๋าอะไรคะเดี๋ยวเทียนให้เหล้าขาวหนึ่งขวด
ขอเนื้อหน่อยดี
สี่เจ็ดสี่สองเจ็ดลูก
คุณมีปะ
มีมีมี
ไอ้แจ็คมึงก็ไม่คุยกับน้องหลินดิ
จัดไปหนึ่งขวดคุณลุง
ลุงยากห้าหม้อมากกว่า
มีน้องอ่ะไอ้มีพี่อ่ะเอาพี่อีกคนนึงอ่ะ
ผมแดงนี่ใครครับ
เอาอีกจะบอกนะ
ไม่
เดี๋ยววิ่งไปเอาที่รถ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ใครเนี้ย
นี่คือหมาม้าหลินนะ
ไม่เอามาม้าเหรอมาม้าครับผมขอคุยกับลูกมาม้าทั้งสองคนได้ไหมครับ
ทั้งลูกทั้งพี่ทั้งน้อง
กีตาร์อยู่ตรงนู้นนะ
อะไรก็ไม่
เอาไม่เอา
อ้าว
คือคือ
อ๋อหนูหนูคุยกับ
คือจะไม่คุยกับผมเลย
พี่กีตาร์แล้วค่ะ
ทำไมจางอย่างนั้นนะ
เออเขาไม่คุยกับผมเลยอ่ะ
อืม
อา
ตี
เหม็นป่ะครับ
มามา
อาติ
มาเปล่า
ผม
ให้ให้สี่คนเลย
ผมผมสวอผมสว
ว่าไงสว
เอ
ไม่เอาสองคนพอแล้วครับ
อ ผมลากเข้าเลเบลอยู่นะ ตอนนี้ศพอยู่ในเลเบลแต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวตำรวจมันจะมา แล้วทีเนี้ยคือ
ก็ถ้าคุณไม่ได้รู้จักเลยนะผมก็จะคุยกับคุณ
ให้ช่วย เรื่องตำรวจด้วยได้ไหม
ช่วยเรื่องตำรวจด้วยได้ไหม
หมายหมายถึงว่าตอนนั้นอ่ะที่ลุง
ใช่ครับ
ทำไมคะแถวนี้
เคย พูดว่าแบบเออถ้า
มีรถไฟชนกันเหรอคะโทษที
ถ้าจะเล่นกับตำรวจอะไรอ่ะอีกรอบนึงอ่ะให้ให้บอกให้
พี่เดี๋ยวน้องไปโรงพยาบาลก่อนนะเดี๋ยวก็ไปพูไอ้ไปฟาร์มแหละ
แก ความช่วยเหลือได้ไหม
บายบาย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวลองโทรหาลุงให้ก่อน
ได้ครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะวอลกับตำรวจที่เลเบลเนี่ยครับตอนนี้ผมอยู่ในเลเบลกันหมดแล้ว
อ๋อ ได้ครับได้
โอเคครับ
เลยได้เลย
ครับผม
ไอ้แจ๊คก็มีคนจ้างงานอีกแล้วโอ้
ป่ะถุงอุ้มอยู่บ้านนะ
ไม่ไม่เขาให้จ้างให้เราวอกับตำรวจอะดิ
แสนหนึ่งไง
รอ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะตี
ฮัลโหลลุงอ้าวอ้าว
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลครับอ๋อแมวน้ำอ๋ออ๋อโทษทีโทษทีโทษผิดโทษผิด
โอเคครับ
โอเคครับ
เออ
เชื่อแล้วเบอร์ลุงเบอร์ไหนวะเนี่ยแจ็คโทรหาลุงกันหน่อยดิ
ได้เลย
บอกว่าบอกว่ามีคนจ้าง มีคน
เท่าไหร่ครับ
จ้างให้วอ
ขอรายละเอียดด้วยราคา
ไม่ อั้น
ชัวร์
ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าอยากให้วอจัดเลยตอนเนี้ยเพราะ
อ่าเขาอยากให้เราวอลกับตำรวจครับรับไหมครับ
เขาพร้อมจ่ายอ่ะ
จะบอกว่า
เขาลุงเขาจำศีลอยู่ยังไม่ว่าง
อ๋อโอเค
ครับ สวัสดีครับ
ถอดถอดถอดมามาเฮ้ย
มาม้าจะบินตอนไหนคะ
แน่ๆ
หมาเราจะบินแล้ว
เอาตรงๆมีปัญหากับเออ
สวอลุงเขาไม่ว่างอ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคครับ
สู้ๆนะ
แล้ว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 มีคนอื่นไหมอาติ
มีอ้วอ้วไอ้แจ็คว่าง
มามาเลเบลได้ไหมครับ ขอแรง
ต้องจ้างอะดิ
ไม่ได้นะมา
ใช่หรอ
เออเพราะงั้นมันเป็น story แล้วงั้นอ่ะ ต้องจ้างต้องนั้น
ไม่ไม่ไม่กับตำรวจกับตำรวจอันนี้หมายถึงว่าตีกับตำอ๋อ
นั่นแหละ เพื่อให้ให้ลื้อได้กับไอ้บ๊อบไงไอ้ได้ได้ศพไง
หนูว่ามัน
ถูกต้องไหมล่ะ
ถึงเวลาที่เราจะต้อง
อ๋อ ผมผมนึกว่ามันเหมือนมันเหมือนการขายยาอย่างนี้อะไรไงแบบว่าแบบประชาชนช่วยกัน
นะ
ไปหา
ไม่ได้หรอ
ไปหาเล่มที่อื่นเถอะเชื่อดิ
ถ้าจ้างได้
อ่ะ
ทำไมอะ
ถ้าจ้าง
จ้างเท่าไหร่
หลับตาได้แจ็คเท่าไหร่หรือว่าค่าตัวเราสองคนอ่ะ
โอ้โห
ห้าหมื่นกระสุนนัดละกระสุนกระสุนก็นัดละหมื่นแล้ว
มันต้องจ้างอะแต่ชนะแน่อะเอาดิ
เพลงสักทีเถอะ
มีว่าอยู่อะ
กระสุนก็นัดละหมื่นแล้ว
ชนะแน่ใช่ไหม
ห้าหมื่นสองคนอ่ะ
มี่มี่
เอาหน่อยเถอะ
ได้นะห้าม
มี่มาคุยกับ
ให้หนู
นี่หน่อยแป๊บนึง
ให้ให้ผมเปิดเลยเหรอ
เอออาติอาติอาติบอกว่า
อ่ะ
จ้างได้ไหมสองคนห้าหมื่นแต่ว่าชนะแน่
ยอมยอมเล่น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 
กับมีมีมีใช่มีมีใครบ้างนะ
ว่าไงแจ็ค
ผมอาตีอาตี
ปากฉลามสอง
แล้วก็
สนับหนึ่ง
จุก
ใช่ปากฉลาม
คนห้าหมื่น
สลามสองสนับหนึ่ง
ปืนหนึ่ง
ปืน
ตีกับตำรวจยังไงก็ชนะเขาบอกว่าเขาบอกว่ามั่นใจเขาบอกว่าสามคนช่วยสามคนห้าหมื่นเอาเออเอาเอาเอามาเลย
ไอ้แจ็คเอาเอา
มาเลยมาเลย
อ่า
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับมีงานครับเดี๋ยวไปก่อนนะเจอกัน
ครับ
ไอ้จุกเบอร์อะไรอ่ะพี่มีเบอร์จุกอ่ะเอาพี่มีพี่มีพี่มี